สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวทันกระแส ไทย-ลาว
รายการที่เราจะมาพูดคุยเรื่องจริงของไทยลาวแบบลึก แต่เข้าใจง่าย เจาะทุกมุมข่าวและประเด็นร้อนที่หลายคนอยากรู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มากที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกกัน เพราะตอนนี้เวียงจันทน์เมืองหลวงของลาวกำลังตกอยู่ในกระแสข่าวร้อนแรง เกี่ยวกับสิ่งที่หลายคนเรียกว่า เครือข่ายเงินสีเทา
เครือข่ายเงินสีเทา หรือพูดง่ายๆ คือกลุ่มทุนมืดที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย หรือกึ่งถูกกึ่งผิด เช่น การพนันออนไลน์ การฟอกเงิน หรือแม้แต่คอลเซ็นเตอร์ ที่ตอนนี้กำลังขยายฐานเข้ามาในลาวอย่างเงียบๆ ค่ะ
และดูเหมือนว่าศูนย์กลางใหม่ของกลุ่มนี้กำลังอยู่ไม่ไกลเลยครับ อยู่ที่หลัก 16 เขตบ้านดอนติ้ว อำเภอไชยธานี ใจกลางเวียงจันทน์
ชื่อหลัก 16 อาจจะไม่คุ้นสำหรับหลายคนนะคะ แต่ตอนนี้กำลังกลายเป็นคำที่พูดถึงกันหนักมากในโซเชียลลาว เพราะมีรายงานว่าบริเวณนั้นมีอาคารสูงขนาดใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา และมีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้าออกตลอดทั้งวันค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่คนจีน อย่างที่เราเคยเห็นจากกลุ่มทุนทั่วไป แต่ยังมีชาวต่างชาติผิวดำ แล้วคนจากหลายประเทศที่ไม่ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาอยู่รวมกันในพื้นที่นั้น
ซึ่งมันไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะมันบ่งบอกว่ามีขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ระดับนานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจกำลังใช้เวียงจันทน์เป็นฐานปฏิบัติการแห่งใหม่ หลังจากถูกกดดันในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำค่ะ
จากรายงานหลายสำนัก รวมถึงโพสต์จากเพจข่าวในลาว หลายคนเชื่อว่ากลุ่มทุนที่เข้ามาในหลัก 16 ครั้งนี้ ไม่ได้มาแบบโดดเดี่ยวครับ แต่มีสายสัมพันธ์กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลระดับสูงในประเทศ
และที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงขึ้นอีกก็คือ มีการเอ่ยชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตระกูลสีปันดอน ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ในวงการการเมืองของลาว ที่มีญาติเป็นถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่มีเดิมพันสูงมาก ทั้งด้านอำนาจ การเมือง และเศรษฐกิจใต้ดินครับ
วันนี้เราสองคนเลยจะมาพาทุกคนไปรู้ลึกถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเครือข่ายในหลัก 16 ใครอยู่เบื้องหลัง และผลกระทบต่อคนลาวทั่วไปจะเป็นอย่างไร
ก่อนอื่น เรามาย้อนดูกันก่อนว่าหลัก 16 แห่งนี้คือที่ไหน ทำไมมันถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ของกลุ่มทุนมืด และเบื้องหลังของอาคารที่ถูกพูดถึงนั้นมีอะไรกันแน่
มาติดตามไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ในช่วงต่อไปของไทยลาวเดลี่ค่ะ
ก่อนหน้านี้หลัก 16 เป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ทางทิศตะวันออกของเวียงจันทน์ครับ เป็นพื้นที่ที่ผู้คนส่วนใหญ่ทำเกษตร ทำสวน ทำไร่ ใช้ชีวิตเรียบง่ายตามแบบชาวลาวทั่วไป
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่แทบไม่มีใครสนใจมาก่อน ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยว ไม่มีโรงแรมใหญ่ ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่จู่ๆ ในช่วงไม่ถึง 2 ปีที่ผ่านมา ก็มีอาคารสูงหลายหลังผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว
อาคารเหล่านั้นไม่ใช่แค่อาคารทั่วไปนะครับ แต่ถูกสร้างในลักษณะคล้ายศูนย์ปฏิบัติการ มีรั้วล้อมรอบ มีกล้องวงจรปิดทุกมุม และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฝ้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า ตอนกลางคืนจะเห็นรถหรูเข้าออกบ่อยมาก ทั้งรถจากต่างประเทศ และรถทะเบียนพิเศษในลาวเองด้วย ส่วนตอนกลางวันแทบไม่เห็นใครเลย เหมือนกับเป็นพื้นที่ปิดค่ะ
และที่ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยมากขึ้น คือการเข้ามาของชาวต่างชาติที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไปครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนผิวดำและคนจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มาอาศัยอยู่ในอาคารเหล่านั้น
ซึ่งตรงนี้ต่างจากอดีตที่เรามักเห็นแต่กลุ่มนักธุรกิจจีน หรือแรงงานจากจีนที่เข้ามาทำโครงการลงทุน แต่รอบนี้คือกลุ่มคนที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามาทำอะไร และทำไมถึงมีระบบรักษาความปลอดภัยเข้มแข็งขนาดนั้น
จากรายงานของสื่อออนไลน์ในลาว พบว่าพื้นที่หลัก 16 ตอนนี้ถูกควบคุมโดยบริษัทชื่อว่า Lao Cyber Management ซึ่งมีเอกสารจดทะเบียนถูกต้อง แต่กิจกรรมภายในกลับไม่โปร่งใสเลยครับ
มีคนในพื้นที่อ้างว่าบริษัทนี้เป็นเพียงฉากหน้าของเครือข่ายขนาดใหญ่ ที่ดำเนินธุรกิจการพนันออนไลน์ และคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงระดับนานาชาติ โดยใช้เวียงจันทน์เป็นฐานในการกระจายการโจมตีทางไซเบอร์ไปยังประเทศต่างๆ
และที่น่าตกใจคือ มีรายงานว่าภายในอาคารยังมีคนทำงานจำนวนมากที่เหมือนถูกควบคุมตัวไว้ ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้อย่างอิสระ เหมือนกับคดีค้ามนุษย์ไซเบอร์ที่เคยเกิดขึ้นในพม่าและกัมพูชาครับ
ใช่ค่ะ หลายโพสต์ในโซเชียลมีเดียลาวพูดตรงกันว่า ได้ยินเสียงคนจำนวนมากอยู่ในอาคารทั้งวันทั้งคืน มีคนเดินออกมาซื้อของเฉพาะบางเวลา และมีเจ้าหน้าที่เฝ้าแทบทุกมุม
สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดกระแสกดดันจากประชาชนให้รัฐบาลเข้าตรวจสอบ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากสำนักข่าวท้องถิ่นที่ระบุว่า เบื้องหลังของ Lao Cyber Management อาจเชื่อมโยงกับกลุ่มอิทธิพลระดับสูงในลาว ที่มีอำนาจมากพอจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ไม่แตะต้องพื้นที่นี้เลยค่ะ
และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ธรรมดา แต่มันคือการผูกขาดผลประโยชน์ระหว่างทุนมืดกับอำนาจรัฐครับ
คนลาวในพื้นที่บางคนถึงกับพูดว่า หลัก 16 ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเวียงจันทน์อีกต่อไป เพราะทุกอย่างถูกควบคุมโดยคนภายนอกที่มีอิทธิพลมากกว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเสียอีก
และเมื่อเราเริ่มขุดลึกลงไป ก็จะพบว่าชื่อของบริษัทนี้รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง มีความเชื่อมโยงกับตระกูลสีปันดอนอย่างน่าประหลาดใจครับ
ซึ่งนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเริ่มซับซ้อนค่ะ เพราะถ้ามีความเกี่ยวข้องกับตระกูลใหญ่ในรัฐบาลจริง นั่นหมายความว่าการเข้าไปตรวจสอบหรือปิดศูนย์แห่งนี้ จะกลายเป็นเรื่องที่แตะไม่ได้ทันทีค่ะ
เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันให้มากขึ้นครับว่าตระกูลสีปันดอนคือใคร ทำไมถึงมีอำนาจมากขนาดนี้ และพวกเขามีบทบาทอย่างไรในเครือข่ายธุรกิจสีเทาที่กำลังขยายตัวในลาวตอนนี้
พักกันสักครู่แล้วกลับมาฟังต่อในช่วงที่ 3 กับเรื่องราวของตระกูลสีปันดอน และเงาอำนาจที่ปกคลุมเวียงจันทน์ค่ะ
ชื่อสีปันดอนไม่ได้เป็นชื่อธรรมดาในแวดวงการเมืองลาวเลยนะครับ เพราะเป็นตระกูลใหญ่ที่มีอิทธิพลมานานหลายทศวรรษ ตั้งแต่ยุคหลังการปฏิวัติปี 1975
ใช่ค่ะ ตระกูลนี้มีบทบาทสำคัญในหลายตำแหน่งของรัฐบาลลาว ทั้งฝ่ายบริหารและท้องถิ่น โดยเฉพาะในจังหวัดหลวงน้ำทาและเวียงจันทน์ ซึ่งถือเป็นฐานอำนาจสำคัญของพวกเขาค่ะ
บุคคลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้ก็คือเวียงสวาท สีปันดอน ผู้ว่าราชการจังหวัดหลวงน้ำทา ซึ่งเป็นญาติสายตรงของนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีปันดอน
และจากรายงานที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์หลายแหล่ง มีข้อมูลตรงกันว่า ศูนย์การพนันในหลัก 16 นั้น ถูกควบคุมโดยกลุ่มคนที่เป็นภรรยา และลูกสะใภ้ของเวียงสวาท สีปันดอน
นั่นถ้าเกิดข้อมูลนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่าเครือข่ายในหลัก 16 ไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนของเอกชนทั่วไป แต่เป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของคนในอำนาจโดยตรงเลยนะครับ
และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้คนลาวจำนวนมากรู้สึกสิ้นหวัง เพราะเมื่อผู้มีอำนาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย การปราบปรามก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
หลายสำนักข่าวอิสระในลาวเคยพยายามรายงานเรื่องนี้ แต่โพสต์ข่าวถูกลบอย่างรวดเร็ว หรือก็ถูกกดดันให้ปิดเรื่องเงียบ บางเพจก็โดนบล็อกไปเลยครับ
จนชาวเน็ตลาวบางคนถึงกับพูดว่า หลัก 16 คือดินแดนของคนมีอำนาจ ไม่ใช่ของรัฐบาล เพราะแม้แต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเองก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ค่ะ
เมื่อเรามองลึกลงไป จะเห็นโครงสร้างที่น่าสนใจมาก คือธุรกิจสีเทาเหล่านี้ไม่ได้ดำเนินการแบบลับๆ เหมือนในอดีต แต่ใช้รูปแบบกึ่งถูกระบบกฎหมาย ผ่านบริษัทจดทะเบียนจริง มีตราครุฑ มีใบอนุญาตครบครับ
แต่ภายในกลับเป็นการดำเนินงานที่เต็มไปด้วยกิจกรรมผิดกฎหมาย ทั้งการพนันออนไลน์ การหลอกลวงทางไซเบอร์ และการฟอกเงินข้ามประเทศ โดยมีคนคอยคุ้มกันจากเบื้องบนค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงอีกคนหนึ่งในตระกูล คือสอนไซ สีปันดอน นายกรัฐมนตรีลาวคนปัจจุบัน ที่เป็นญาติใกล้ชิดของเวียงสวาท สีปันดอนครับ
แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่า นายกรัฐมนตรีมีส่วนโดยตรงในธุรกิจนี้ แต่การที่บุคคลในตระกูลเดียวกันเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยและแรงกดดันทางสังคมอย่างมาก
สื่อบางสำนักถึงกับเรียกสถานการณ์นี้ว่า รัฐซ้อนรัฐ เพราะเหมือนมีอำนาจอีกชั้นหนึ่งที่ควบคุมกิจกรรมในเมืองหลวงอยู่เบื้องหลังรัฐบาล
และสิ่งที่น่าคิดคือ เครือข่ายนี้ไม่ได้หยุดแค่ในเวียงจันทน์ค่ะ แต่ยังมีรายงานว่าเริ่มขยายฐานไปยังเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะท่าแขก แขวงคำม่วน ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนไทย
นั่นหมายความว่าเงินและอิทธิพลจากเครือข่ายนี้อาจไม่ได้อยู่แค่ในลาว แต่กำลังเคลื่อนไหวไปทั่วภูมิภาค โดยใช้เส้นทางการค้าและการลงทุนเป็นฉากบังหน้า
ในขณะที่รัฐบาลลาวเองก็เพิ่งลงนามความร่วมมือกับสหประชาชาติในการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ แต่การกระทำจริงในประเทศกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง
คนลาวจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า รัฐบาลจะปราบใครได้ ถ้าคนที่ควรปราบคือพวกเดียวกัน
ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ลาวเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนความจริงอันเจ็บปวด ว่าคนที่มีอำนาจบางส่วนอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเอง
และนั่นทำให้เราเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนมากขึ้น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่กล้าออกมาพูดถึงประเด็นนี้ใน TikTok และ Facebook แม้จะเสี่ยงต่อการถูกเรียกตัวหรือข่มขู่ก็ตาม
เรื่องของสีพันดอนและหลัก 16 จึงไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจที่ฝังรากลึกในระบบการเมืองลาว
และมันยังโยงไปถึงเรื่องการฟอกเงินและธุรกิจบังหน้าที่ใช้บังสายตาคนทั่วไปด้วยครับ โดยเฉพาะธุรกิจผ้าคลุมไหมที่กำลังถูกพูดถึงว่าอาจเป็นช่องทางล้างเงินของเครือข่ายนี้ด้วย
ในช่วงหน้าค่ะ เราจะพาไปเจาะให้ลึกว่าเครือข่ายนี้ฟอกเงินกันอย่างไร ใช้อะไรเป็นบังหน้า และทำไมธุรกิจที่ดูเรียบง่ายอย่างผ้าไหม ถึงกลายเป็นเครื่องมือฟอกเงินได้อย่างแนบเนียน
ติดตามต่อเลยครับ ในช่วงที่ 4 ของไทยลาวเดลี่ ตอนเงินฟอกผ่านไหม การพนันและธุรกิจบังหน้า
เวลาพูดถึงคำว่าฟอกเงิน หลายคนอาจจะคิดถึงการโอนเงินข้ามประเทศผ่านบัญชีซับซ้อนหลายชั้น แต่ในลาวตอนนี้รูปแบบมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ
ใช่ครับ เพราะกลุ่มอิทธิพลบางกลุ่มไม่ได้ใช้ธนาคารเป็นหลัก แต่ใช้ธุรกิจท้องถิ่นที่ดูธรรมดาและถูกกฎหมายบังหน้า เช่น โรงแรม ร้านอาหาร และโดยเฉพาะร้านผ้าไหม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นผ้าไหม คำตอบคือ เพราะมันตรวจสอบยาก ราคาผ้าไหมหนึ่งผืนไม่มีมาตรฐานกลาง จะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ และการซื้อขายส่วนใหญ่เป็นเงินสด
มีรายงานจากสำนักงานข่าวอิสระในเวียงจันทน์ระบุว่า ร้านผ้าไหมบางแห่งในเมืองหลวงที่เปิดอยู่แถวถนนล้านช้าง มีรายได้ต่อเดือนสูงเกินจริงอย่างน่าประหลาด ทั้งที่แทบไม่มีลูกค้าเข้าออก
แต่เมื่อสืบต่อไป กลับพบว่าเจ้าของร้านเหล่านี้มีชื่อเชื่อมโยงกับบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในหลัก 16 ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันกับศูนย์พนันออนไลน์ขนาดใหญ่ที่เราพูดถึงในช่วงก่อน
พูดง่ายๆ คือ เงินที่ได้จากการพนันออนไลน์ ถูกแปลงเป็นรายได้จากผ้าไหม แล้วนำไปหมุนในระบบเศรษฐกิจจริง เพื่อให้ดูเหมือนถูกกฎหมาย
และไม่ใช่แค่ผ้าไหมนะคะ ยังมีธุรกิจคาเฟ่หรู ร้านทอง และรีสอร์ทที่ถูกใช้เป็นช่องทางล้างเงินของเครือข่ายสีพันดอน และพวกนักลงทุนจีนในลาวอีกด้วย
โดยเฉพาะในแขวงคำม่วน เมืองท่าแขก มีรายงานว่าเริ่มมีการสร้างเขตพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ ที่จริงแล้วอาจเป็นฐานลับของกิจกรรมการพนันออนไลน์ และฟอกเงินจากเวียงจันทน์
ใช่ค่ะ หลายคนในพื้นที่เริ่มเรียกเขตนั้นว่า มินิหลัก 16 เพราะรูปแบบทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ทั้งโครงสร้างบริษัท ทีมบริหาร และชื่อคนที่ถือหุ้นซ้อนอยู่เบื้องหลัง
สื่ออิสระบางแห่งถึงกับเปิดเผยรายชื่อบริษัทที่เกี่ยวข้อง โดยมีทั้งบริษัทนำเข้าเสื้อผ้า เครื่องสำอาง และแม้แต่บริษัทท่องเที่ยวที่แทบไม่มีลูกทัวร์จริงๆ
แต่จดทะเบียนรายได้สูงระดับหลายร้อยล้านกีบต่อปี ซึ่งเมื่อดูบัญชีภายในแล้ว พบว่ามีการโอนเงินซ้ำไปมาระหว่างบริษัทในตระกูลเดียวกัน จนยากจะตรวจสอบต้นทาง
นี่แหละครับ คือกระบวนการฟอกเงินแนบเนียนที่รัฐบาลกลางแทบไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 100%
บางแหล่งข่าวในเวียงจันทน์ถึงกับบอกว่า ตอนนี้เงินจากการพนันออนไลน์ในลาวไม่ได้ไหลออกนอกประเทศ แต่วนกลับเข้ามาในรูปแบบธุรกิจสะอาดๆ
และนั่นก็ทำให้เศรษฐกิจบางพื้นที่โตผิดธรรมชาติ มีคาเฟ่หรูเต็มไปหมด ร้านทองเปิดใหม่ทุกสัปดาห์ ทั้งที่ประชาชนทั่วไปยังลำบากกับค่าครองชีพที่พุ่งสูง
สิ่งที่น่ากลัวคือ ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรม แต่รวมถึงอธิปไตยของประเทศ เพราะเมื่อทุนต่างชาติเริ่มมีอิทธิพลเหนือกลไกรัฐ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ รัฐอ่อนแรง ประชาชนอ่อนแรง
รัฐบาลลาวอาจพยายามสร้างภาพว่ากำลังร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ เช่นการลงนามพิธีประทอนต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์กับสหประชาชาติ แต่ในความเป็นจริง ถ้าโครงสร้างอำนาจภายในยังมีผลประโยชน์ร่วมกับเครือข่ายสีเทา มันก็แทบไม่มีความหมาย
ในโซเชียลลาวตอนนี้มีกระแสวิพากษ์แรงมาก โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและผู้ใช้ทวิตเตอร์ลาว พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่า ประเทศเรากำลังเดินตามทางของใคร
ใช่ครับ หลายคนถึงขั้นเรียกเวียงจันทน์ว่า มินิมาเก๊า เพราะเต็มไปด้วยอาคารสูง ระบบรักษาความปลอดภัยแน่น และคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่โดยไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามาทำอะไร
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีรายงานว่าชาวต่างชาติบางส่วนในพื้นที่หลัก 16 พูดภาษาอังกฤษและแอฟริกัน ไม่ใช่จีนเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเครือข่ายนี้เริ่มขยายฐานอาชญากรรมออนไลน์ข้ามทวีปแล้วค่ะ
มันชัดเจนเลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องภายในประเทศอีกต่อไป แต่เป็นเครือข่ายข้ามชาติที่กำลังใช้ลาวเป็นฐานปฏิบัติการใหม่
ถ้ารัฐบาลไม่จัดการตอนนี้ ภายในไม่กี่ปี เวียงจันทน์อาจกลายเป็นศูนย์กลางฟอกเงินและการพนันระดับภูมิภาค เหมือนที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเมื่อ 10 ปีก่อน
และเมื่อถึงวันนั้นมันอาจสายเกินไปที่จะถอนรากถอนโคน เพราะอำนาจของเงินสีเทาจะฝังลึกในทุกสถาบัน
สิ่งที่ประชาชนทำได้ตอนนี้คือ ไม่เงียบ ติดตามข่าวสารจากหลายแหล่ง ตั้งคำถาม และกล้าที่จะพูดออกมา เพราะความเงียบคือสิ่งที่เครือข่ายพวกนี้ต้องการมากที่สุด
สุดท้ายนี้เราอยากฝากไว้ครับว่า เงามืดของเวียงจันทน์อาจดูใหญ่โต แต่แสงแห่งความจริงก็ยังส่องได้ ถ้ามีคนลุกขึ้นจุดไฟร่วมกัน
และหวังว่าการพูดถึงเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆ ที่ช่วยให้คนลาวและเพื่อนบ้านอย่างไทย เห็นภาพที่แท้จริงของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ นี่คือรายการไทยลาวเดลี่ ตอนนี้ชื่อว่า เครือข่ายเงินสีเทารุกคืบเวียงจันทน์ ยึดหลัก 16
อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อยากเข้าใจโลกอีกด้านของลาวด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับอีกหนึ่งประเด็นเข้มข้นจากสองฝั่งแม่น้ำโขง
สวัสดีค่ะ